เช็คเสียงด้วย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ไลฟ์สดนะครับของร้าน Gsuperbike วันนี้ไกด์พาชมเจ้า Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นสีแดงขาวนะครับ สีเดิมโรงงานแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับรับรถมาสวยมากๆนะครับ ตัวถัง ไม่มีชนมีความจมน้ำไฟไหม้รถหายใดๆทั้งสิ้น หน้า สิบแปด ลง สวยครับไม่มีลงอุบัติเหตุใดๆนะครับการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าสามารถเช็คเล่มดูได้นะครับ เล่ม เจ้าของคนเดียวนะครับ ใช้งานป้ายแดงนะครับ ออกป้ายแดงมาใช้งานคนเดียว แล้วก็สีสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวพาชมกันนะฮะ มา คันนี้แต่งกำลังสวยเลยกำลังงามเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ผมสวิตช์ ยาง ไอ อาร์ ซี ไปให้เลยนะ ผมเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ เส้นหน้านี่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเส้นหลัง สามพัน กว่านะครับ เบ็ดเสร็จ ห้าพัน กว่านะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ไอ อาร์ ซี นะครับ ไอ แซด เอส นะครับ รุ่น แล้วก็เบอร์ยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นยางเรเดียนนะครับ ไม่มียางในก็สวิตช์ง่ายนะครับ ในการปะยางอะไรก็ง่ายนะครับ นี่ครับ ยางขอบใหม่ๆนะครับ ปียาง สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นะครับ ชัดเจนนะครับ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส มีครบครับ ทำงานเต็มระบบนะครับปั๊มนิชชินสอง pot นะครับ บวกกับโช้คหน้า telescopic แกนโช้คสวยดีนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ มากาดหม้อน้ำนะครับ Razon นะครับ ตรงรุ่น หม้อน้ำสวยดีนะครับรังผึ้งเรียงกันซีกเป็นเป็นซีกเลยนะครับ คอท่อเดิมสองสูบนะครับสแตนเลสโรงงานเดิมนะครับ แข้งเครื่องสวยนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เป็นของฟลูนะครับผมลูกค้า ต่อมากันที่ชุดสีด้านข้างนะครับ สวยดีกันนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมทั้งคันนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผม ยังไงครับ สวยไหมฮะ สุดยอด อุดกระจกแต่งนะครับ ชิวเดิมใสนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยชัดเจนสีสีขาวนะครับ นะครับ มาต่อที่กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี นะครับ สามารถปรับได้หลายระดับนะครับ ปรับนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ การมือเบรกเดิมสามารถปรับเหรียญปรับระดับได้นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ มือสั้นมือยาวปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ดีมาก เรือนไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งพอใช้งานมา พอได้นะครับ พอสมควรเลย รถอายุประมาณสองปีนะครับ เกือบเกือบสองปี รถใช้งานมา สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เรือนไมล์คล้ายๆพวกรถ อ่า เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดทริปนะครับ A ทริป B นะครับ อัตราสิ้นเปลืองกิโลต่อลิตรนะครับ average นะฮะ กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟน้ำมันเครื่องนะครับ ตัดเครื่องเราต้องดับนะครับ หัวฉีด แล้วก็เตือนความร้อนของเครื่องนะครับ เกียร์ว่าง ไฟสูง แล้วก็ เอช ไอ เอส นี่คือระบบกุญแจนะครับเป็นกุญแจนิรภัยไม่สามารถเอาไปปั๊มแล้วก็มาไขได้นะครับไม่สามารถนะครับตัวนี้เป็นระบบ เอ บี เอส ล้อหมุนแล้วต้องดับนะครับทุกอย่างระบบไฟทุกคันทุกอย่างนะครับผมเช็คหมดแล้วติดหมดนะครับโอเค ไฟฉุกเฉินมีให้แล้วนะครับ off run ครบนะครับ เดี๋ยวให้ฟังฟังเสียงกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นท่อแต่ง Razon นะครับคันนี้ใส่ Razon ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นคาร์บอนแท้ แตะได้นะครับไม่ร้อน เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คาร์บอนแท้มันจะ มันจะเขาเรียกอะไรมันจะเหมือนไม้อะครับไม่ร้อนจับได้อารมณ์แบบเป็นพลาสติกหุ้ม ท่อไว้อีกทีนะครับ เสียงเพราะดีนะครับลูกค้า ต่อมาที่กันล้มนะครับตรงรุ่นนะครับแข้งด้านขวาสวยดีนะครับ ตาแมวถ่ายน้ำมันเครื่องมาเลยนะครับใสๆนะครับสวยดี น้ำมันเครื่องใหม่ๆนะครับเป็นสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางร้านนะครับเนี่ยผมดับเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องมันจะ ถูกถ่ายเทลงมาที่แข้งด้านล่างนะครับเราจะเห็นน้ำมันเครื่องอยู่นะครับใสๆตรงนี้นะฮะผมถ่ายมาให้แล้วลูกค้าก็ใช้งานยาวๆนะครับต่อมาที่ ระบบเบรก เอ บี เอส ด้านหลังมีด้วยนะครับปั๊มนิชินเหมือนกันนะครับผ้าเบรกก็เหลือพอได้นะครับ พวกพวก อะไรพวกนี้ผมถ้ามันหมดผมจะจัดการให้นะครับยางหลังผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เป็นลายเดียวกับยางหน้านะครับตัวนี้ยางลายสวยดีเนาะ แล้วก็ ต่อมาที่ด้านหลังนะครับท้ายสั้น นะซ่อนเหมือนกันนะครับตัวนี้จริงๆแล้ว ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับไม่สามารถพับลงได้นะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี เปิดโชว์สักหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นไงเบรกแล้วมีไฟติดด้วย เป็นไงครับหน้าหลังต่อไปให้เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายเดิม โซ่ โซ่กับสเตอร์นะครับสเตอร์นี่เป็นสเตอร์เดิมนะครับลูกค้าได้เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วเนาะตัวนี้เป็นสเตอร์เดิมเหลือเยอะฟันเต็มโซ่ผมจะการเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับผมใช้ของ เอ็ม บี อาร์ วัน นะครับตัวนี้เป็นโซ่โอลิงสีทองสนิมไม่ขึ้นนะครับ ยกเว้นหมุดตรงนี้นะครับจะมีสนิมอยู่บ้างนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็โซ่ใหม่ลูกค้าไม่ต้อง worry เลยนะครับใช้งานยาวๆถัง พักหม้อน้ำสวยดีนะครับ ตัวนี้สามารถลูกค้าคนเก่าใส่ Quick Shifter มาให้ด้วยนะครับคืออะไรสามารถตบเกียร์โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์ได้เลยนะครับลูกค้า เขาเรียกว่าสับสับสับได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ สับออโต้ได้เลยนะครับ เป็น Quick Shifter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Quick Shift ยี่ห้ออะไร Leo Shop มันมันสึกหมดแล้วครับ ตัวนี้กันล้มด้านซ้ายก็มีร่องรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับ แข้งไม่มีล้มกระแทกถึงเนื้อแข้งนะครับ เนื้อแข้งสีเดิมต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ น้ำตาลไม่ไหม้มีเกล็ดนะครับ การันตีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยแกะนะครับ ชุดสีด้านข้างเป็นไงครับ เกล็ดขาวๆสีเดิมขาวมุกมีเกล็ดสีสีออก เงินเงินนะครับต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ สีเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับสีถังนะครับ ลูกค้านี่นะฮะสีถังเป็นไงครับชัดเจนไม่รู้ว่าในกล้องเห็นขนาดนั้นหรือเปล่า แต่แต่ด้วยสายตาเห็นชัดเจนนะครับ ว่า ดูออกดูง่ายครับ กุญแจมีให้สองดอกครบนะครับ เปิดใต้เบาะโชว์นิดนึงนะครับเลข โชว์ชัดซีด้านหลังนะครับ สวยเดิมสีเดิมนะครับ โรงงานแท้ไม่มีรอยอาร์คใหม่นะครับการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้สวยมากๆนะครับ มานะครับ โช้คหน้าสามารถปรับ traction tension ได้นะครับ ขอเสนอราคานะครับคันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคานะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถไม่แพงแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนลูกค้าไปซื้อ M Slash เก้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่มอีก สองสามหมื่น ได้ห้าร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า โอเค แล้วรถปีใหม่สดนะครับ สดหมายความว่าผมจัดการทุกอย่างมาให้แล้วลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ เงินผ่อนนะครับ ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ปะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ สามพัน สามพัน ประมาณ สามพันสี่ร้อย ที่ผมลงไว้เนี่ยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ สามพัน หน่อยๆ สี่ปีจบเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ ไม่มีค่าโอนเก็บเพิ่มนะครับ ภาษีพรบผมภาษีพรบประกันภัยรถหายผมจัดการให้เสร็จสับนะครับ ประกันประกันภัยรถหายมีให้หนึ่งปีนะครับ ลูกค้ารถหายไปประกันจ่ายเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมินนะครับ ก็อยู่ประมาณแสนหน่อยๆนะครับ โอเค ก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไกลๆเชียงใหม่ใต้เหนืออีสานผมจัดการส่งรถได้หมดนะครับ ฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ส่วนการจ่ายไฟแนนซ์ก็ไม่มีค่าจ่ายเหมือนกันนะครับ แต่จะช้านิดนึง แต่ถ้าลูกค้าสะดวกมาที่อุทัยธานีที่ตั้งร้านอยู่ที่อำเภอเมืองอุทัยเนี่ยมันจะไวนะครับ สองสามวันก็รู้ผลแล้ว แล้วก็รับรถได้เลยนะครับ โอเค ก็อาชีพนะพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนอะไรผมไม่ต้องห่วง แล้วก็ทำไร่ทำนาปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยผมผมจัดการออกให้ได้ทุกทุกกรณีนะครับ ยกเว้นที่ไม่มีอาชีพจริงก็ ออกไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับขอขอฝากร้าน Gsuperbike ไว้ด้วยนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ใครไปมาก็แวะเข้ามาชมกันได้สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์น้องขอ ฝากขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ